ตาชาญมานะครับ อืม ตาชาญมาหน้าบ้าน ใส่เข้าไปหาหลานนะครับ น่าจะมีธุระมานะครับ ตาชาญ ไหนตา
มีตังไว้สิลุมๆได้ไหม
ฮะ
แล้วมันไปจี้ตะลุงครับผมที่ผม
เอา มาให้เดี๋ยว
ว่างยานได้จังหน่อย
ไปเข้าไปข้างในเอาเก้าอี้ผู้เอาตั้งขึ้น ผู้ผู้ผู้
คืบหน้าเขาไม่ได้ก็ได้แอบฝาไว้เนาะ
บันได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 
ไว้ไว้แล้วโยนมาที่ได้ตังค์
โอ้ยสำเร็จแล้วของเจ้านั่น
ไว้ไว้แล้วก็โยนมาที่ได้แต่คนสองคน
สำเร็จแล้วของเจ้าจะขึ้นแผ่นแล้วก็แล้วแล้วนะ
ของเขายังเหลือห้องน้ำอีก
ฮะ
เขายังเหลือห้องน้ำไอชิดไอ้ท่านนี้ก็พอแล้วไอชิดอ่ะ
ข้างในที่นี้ข้างในติดที่อีกแค่
อ๋อข้างในบอก
อีกสองด้าน
นั้น
ไม่เขาจะ renovate ตกแต่งภายในอีก อีก
แล้วเขา
อีกนาน
ติดวอลเปเปอร์
เขาติด
ขึ้นได้ไหม
เอาแล้วลุงปีนี้ก็
ปีแล้ว
ย้อนแสง
หล่อไหมครับหล่อไหมดีไหม
ย้อนแสง
กินหล่อ
ปากกา
ไม่เป็นไร เอฟ ซี
แต่อุ้มเอาเสาเลยห้อยแต้มห้อยแต้ม ห้อยแต้ม เดี๋ยวต้องห้อยแต้มเออ ประมาณนั้นแหละ
เอ็นทำอะไรกันงานเป็นลูกเพิดเนาะ ที่ไหนก็ตั้งเป็นโค้งเล็กไป แล้วมันเป็นรูปเป็นร่างแบบที่งาม มีหน้าบ้านหลังบ้านนะคนเนาะ ค่าได้มาไว้ตาพา
ขีดเสื้อ
ขีดอีกรอบที่มันติดแค่
สีเดียวกันมันสีเดียวกันไม่เห็นหรอก
เอาให้ถึงน้อยเออโอ้ยตังไงเอ้ย เอาตลับนี้ขึ้นมา โอ้เหยียบได้แล้วเนาะไต่เลยแล้วเนาะ ไต่ได้แล้วเนาะเอ้าเนี่ยมาหาข่อยยัง ว่าไต่ได้แบบนี้มาหาข่อยยัง โอ้ย
แต่ก่อนเป็นบ้าน บ้านต้นไม้
ลุงอยู่อยู่วังเยี่ยมเราก็ทำบ้านหลังเล็กขนาดนี้ก็พอลุง
ได้ ตัดเลยตัดปากฉลามกิน ตัดเป็นป่ะ ฮะ
โอ้สวัสดีเนาะ
สอดก็เอาหน่อยใส่เขาน่ะ
ไฟแห้งมา
เล็กอันนั้นนะข้ออันนั้นใส่เอา จี้ถอยออกอะเจ้าก็ได้ หมุน
ปากฉลามนะครับแบบตัดปากฉลาม
เอ้ยเหมาะอะไรเนาะ
ว่าขนาด ขนาดนี้ก็เอาอะไรมา
เออเอ็ดเนาะ สร้างเลยว่ะ
เจ้าอะไร เกี่ยวไหม
เกียร์ใส่นี่ปะ
อันละเจียใส่ใบอันละ เป็นยังไงเป็นที่เก่าแล้วพี่เองช่วยจำหน่อย ช่วยจำหน่อย บอกเลยบอกแล้ว
<laughs>
เอาเย็นเกียรไปโอ้กระบาดมือแล้วมันจะไปจับเหรอเนาะ เขียวตะกะแตนนั่งเบิด
นั่งเอาลายตรงนะ
อ่าเรียบแผลมันเรียบมันจะได้ไม่บาดมือ แต้มก็ติด ไม่มีช่องว่าง
ซอดป่ะ นี่นะครับบรรยากาศล่าสุดที่บ้านพี่หนึ่ง
เอาแยกไป มันไงน่ะ
ไฟแห้งป่ะ
ซอ
จะใช้ไฟเท่าไหร่ ประมาณ ตัวเลขมันไม่มีบอกนะใช้ไฟเท่าไหร่อ่ะ เครื่องเชื่อมตาบอด
นี่เหรอเนาะ เจ้าก็เห็นซื่อ
เชื่อมตาบอด มาขึ้นมาพี่
สาม
ปล่อย
นี่เป็น
สี่ร้อย
ไว้ซะก่อน
หน้านาแล้วพอดีมันนั่งกอไก่ค่ะพี่เรา ไก่พี่เรา
แหมขอยับให้แล้วครับ ยับไปพอดีแล้วบ้านที่จะแจ้มถึง
เอาคนละไป บริโซดา
เจ้าอะไรเจ้าแต้มมาได้แล้วมันขี่ไม่คุ้มให้เจ้าเลย
ตั้งตั้งแล้ว
ลุงน้ำด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อิตาเลียนโซดาสตรอเบอรี่ เมนูเดิม
อิตาเลียนโซดาสตรอเบอรี่นะคะ
มากินที่กกอกนี่แหละ
คนคนเดิม
เอาคนเดินที่กกอก
คนก่อน
ไม่เลย
คนก่อน
ทำไมไม่บอกก่อน ตัวยักษ์มันกำลังขึ้นมาแล้วก็
อะไรยังมาไป นั้นก่อนนี่เพิ่ม
นะ
ไปบ้านเพิ่ม
หน้าหนาเป็นนี่ละโม้เลยยายไอ้ของไฟลุง
เอาโบเพิ่นอ่อน เสื้อห้างก็แบบนานาบอก ปิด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 
เป็นโคกนะบอก
แม่
แห้งเหรอ
ต่อแล้วเข้าไปนอนได้นะนะ
โอ้ยมันคือฝนมันมีอะไรง่าย
แล้วเขาเคลือบไว้เลย
สายเหรอ
เคลือบมันกันน้ำกับฝน ไฟใส่ไฟ
ไปอย่างข้างนอก
โอ้
ครัวรถครัวรถ
ขันน็อตไหมขันน็อตไหม
รถไม่เด็ก น้องเมย์เนี่ย ปิดแล้วว่ะต่อตักเลย
คุณเก๋ว่ากำลังต่อ
อ่ะติดข้างกี่ดีเบิร์น
มันฮ้อนบ่ไอ้
มันรุดจัง
โอ้ผมใส่กันบ่
หวานเปรี้ยวๆนี่ละมุนชอบรสชาติ
มันมันหลวมของเจ้าน่ะ
ถอดพลาสติกออก ถอดพลาสติกตอนออกเออ ใส่สเกี่ยวถอดออกแม้ถอดออกเบิดเลยเออ
พี่เหลี่ยมจะไปเที่ยว
มันสวมล็อกอยู่นั่นน่ะ ใส่ไขควงขันไหม มีครีมแยกส่วนมาจับไปก่อนนะคนมา
อันเดียวกันไหมเนี่ย
เอาพี่ยับไปใกล้ๆ
น่าจะได้ น่าจะหมุนหมุนอยู่ หรือเป็นคนละแบบ สีแดง เดี๋ยวลองดู
ไม่มือเด็กเขาอยู่หรือ
มือก็เราสั่ง บอร์ดมากแล้ว
มง
นี่ไม่หลุดได้ หลุดได้เพราะถ้าตีคันได้ยี่สิบห้าเฮงเฮง
มุงผนังแอมผนังแอม
ไม่รู้หรอ แกะเราเมื่อกี้เนี่ยมันไม่รู้หรอบอก
อย่างนี้ครับ
โอ้ยหลุดแล้ว บนตกแล้วข้ากิดระวังเด้อระวังเด้อใจเย็นเด้อ
ฮ้อน
ตกใส่หัวจะเด้อ
โอ้น่าจะยัง
พอเหลือ
พอยังไม่รู้
ร้อนร้อนร้อน
ฮ้อนยังว่ะ
ร้อนร้อนร้อน
หกเหลี่ยม
จุ่มน้ำไหม
เรียงมุนดา
ถ้าคุณมากบอก
มา
ถ้าคุณมาก
มาสองมอง
มีกอ มากเขามองแล้วบอก
เมน
ผู้ใครแน่
ไอ้ มองหมอนุ่มแบบไปกินทางเขาในยับเขามาอีก
โอ้
ในยับเสาปูนเข้ามาอีกของหมอนุ่มอ่ะไปพูดไม่ไปยกเสาปูนเข้ามาเรือนข้างในกินทางเขา
ทางโลกนะ
เออทางลงมา
ทางโลกเป็นหนังกินขวด
ไอ้น้องไอ้น้องก็ถูกเดียว นั่นแหละรู้เลยรู้กัน
ไอ้พวกมือก็ไม่ถอด อะไรกันวะ
จะเจอคลิปผู้ใดผู้หนึงสร้างผู้หนึงมาอยู่เลยนั่งประกอบอยู่ เอาบ่เป็นเลย
ถอดไปอีก
แค่เหรอ เออแบบ ยังไง
น้ำ
สายต่อมามันรุด
เอาลงมาเพราะอะไร
อืม
มันมันอยู่อยู่
มันอยู่แล้วนะ
เฮ้ยแต่ว่าทางนี้ยังไม่เต็มด้วยฟ้าไม่ได้
ฮะ มือหนึ่งมือหนึ่งกัน
เออนั่นแหละ
เออเตรียม
เอาที่มือแล้ว
เดี๋ยวไปดูพีซ่อมเพื่อกัน
อ้าวตาแดงเลย ตาตา
ลงไป
ยักษ์เริ่มอาละวาด
อื่นแดงวะเนี่ย
บ่
ตะตะไคร้
มือแดงแต่ว่าบ่เจ็บ
อืม
มันเป็นกระขัด
ตะไคร้
มัน
เป็นคือแบบน้ำตาไหลนะ
บ่
อยู่ได้เพราะว่า
คัดคัดเลย
ค่อยกินยายา
คัดมันนี้เข้าไป
กินตะไคร้นะ
ไปยายาตา
ไม่สู้เราไม่คิวนะ
ยาใส่ ล้างตา
บอกเขามาปลูกไว้หน่อยเนี่ย
ต้องใช้ลาเวนเดอร์มันลายยุ่งบ่
ไม่มาลูกตะไคร้หอม ไรยุ่งบอก
ต้องใส่ลาเวนเดอร์
เอาเลย
กินลาเวนเดอร์
กินลาเวนเดอร์
ก็เป็นยากันยุ่งมากินลาเวนเดอร์
ถอดปลั๊กเราเนี่ย
เออ
แล้ว
มันมีดูดเหรอ
คัตเตอร์
เต็มยัง เต็มยัง
เส้นข้างๆเลย
เต็มทางเดียว
เอออันนั้นสายมัน
ใส่รุ่นก่อน
สายมันก่อน